ลุง ผมมีเรื่องงงอยู่อย่างนึงนะ บางทีผมก็เห็นทัน แต่ทำไมมันอยู่ไม่ได้นานเลย แป๊บเดียวก็หายอะ
เอ็งคิดว่ามันหาย เพราะเอ็งทำผิดเหรอ
ก็ผมคิดว่า หรือผมยังไม่เก่งพอ หรือผมยังสติไม่พอ
ลุงขอเล่าแบบพระพุทธเจ้าสอนนะ ไม่ใช่แบบลุงคิดเอง พระพุทธเจ้าบอกว่า เวลามีอะไรมากระทบ มันจะเกิดความรู้สึกก่อน และถ้าไม่รู้ทัน ใจจะอยากและค่อยยึด มันเกิดเร็วมาก เร็วจนเอ็งคิดว่ามันหาย
แปลว่าผมไม่ได้หลุดเพราะไม่ดี แต่เพราะมันเร็วใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่เพราะเอ็งพลาด แต่เพราะธรรมชาติของใจ มันไหลก่อนคิดเสมอ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่า คนธรรมดาจะเห็นได้ตลอด ท่านบอกแค่ว่า ถ้าเห็นได้ก่อนจะเผลอทำ นั่นพอแล้ว
งั้นที่ผมเห็นแป๊บเดียว มันก็ถือว่าใช้ได้แล้วเหรอ
เอ็งรู้ไหม คนส่วนใหญ่ไม่เห็นเลยทั้งวัน เอ็งเห็นแล้ว แต่เอ็งไปคาดหวังว่ามันต้องอยู่นาน ความอยากให้อยู่ นั่นแหละ ตัวที่ทำให้มันหาย
ฟังดูเหมือนผมไปเร่งมันเอง
ใช่ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่า สติไม่ได้มีหน้าที่คุมใจ สติมีหน้าที่รู้ทัน รู้ทันแล้ว ที่เหลือเป็นหน้าที่ของชีวิต
งั้นประตูไม่ได้หาย แต่ผมรีบวิ่งออกจากมันเอง
เอ็งไม่ได้วิ่ง เอ็งแค่กลับไปอยากเหมือนเดิม แล้วก็ไม่เป็นไร เพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าต้องไม่หลุด ท่านสอนว่าหลุดแล้วรู้ ดีกว่าไม่รู้เลย ประตูไม่ใช่ของให้ถือ มันเป็นของให้ผ่าน ผ่านได้แป๊บเดียว ก็ยังเป็นทาง